สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมูคลุกฝุ่นกันค่ะ เมื่อเราเตรียมส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มต้นการหมักกันค่ะ เริ่มจากการใส่แป้งข้าวโพดนะคะ เม็ดผักชีไทยโขลกค่ะ น้ำตาลทราย ซอสปรุงรสค่ะ น้ำปลา พริกป่นค่ะ ชอบเผ็ดเพิ่มได้นะคะ แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ ผงปรุงรสนี่ถ้าใครชอบก็ใส่ไปได้นะคะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ใช้มือขยำนะคะ นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ และที่ลืมไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นใบมะกรูดซอยกับผักชีใบเลื่อยซอยนะคะ ใส่ลงไปนวดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็หมักทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ก็นำไปทอดได้ค่ะ พอเราหมักหมูได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาเตรียมทอดได้เลยค่ะ นี่ก็ทอดไปได้สักพักหนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง อันนี้ยังไม่สุกนะคะ ต้องทอดไปอีกนิดนึง นี่สุกแล้วค่ะ ก็จัดจานได้เลย พอเราทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็พักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็เอามาจัดจาน โรยหน้าด้วยใบมะกรูดซอยกับผักชีใบเลื่อยซอยให้สวยงามนะคะ จะทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วหรือว่าซอสพริก หรือว่าทานเปล่าๆอย่างนี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูคลุกฝุ่น ลองไปทำกันดูนะคะ อร่อยมากเลย สวัสดีค่ะ